ออดบอกว่าพระอาจารย์เมตตาตอบคำถามเรื่องกุฏหรือเรื่องที่นอนเข้าใจมากมากหนูปิติเขาเจ้าค่ะเอาข้านอนอย่างนี้แหละครับข้าไม่ได้มีกุฏเป็นพระที่บวชมาไม่เคยมีกุฏนะครับ ไม่เคยนอนแบบ สะดวกสบายอย่างที่ท่านคิดข้าก็นอนตามโขดหินบ้างนั่นแหละคือกุฏมันเป็นบริขารในนอนตามต้นไม้บ้างนอนตามถ้ำบ้างนอนป่าบ้าง ตรงนี้ข้าถึงนอนสบายเพราะข้าผ่านความลำบากมาเยอะ แค่เป็นท่อนไม้เล็กๆที่ข้านอนอยู่ทุกวันนี้หรือที่นั่งเนี่ย ก็มีความสุขแล้วเมื่อความสุขไม่ใช่ขนาดของที่นอนหรือความนุ่มนิ่มความสุขก็คือความเข้าใจว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรไอ้นี่เป็นแค่หลักการหนึ่งที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เป็นไปเพื่ออะไรมันจะไม่ต้องยุ่งยากเดี๋ยวต้องหานั่นหานี่หาโน่นเพื่อมาประดับประดากิเลสของตัวเองอยู่ยังไงก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าข้าไม่มีกิเลสกิเลสข้าเต็มหัวใจแต่ว่าข้าพอใจได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้